โอเคครับผมก็กลับสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับผมยาฮูโอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม Roblox นะครับผมตอนนี้เราอยู่กับร้านหมูกระทะหรือเปล่าวะ
Okay.
อันนี้เพิ่งเล่นครั้งแรกในชีวิตเลยนะเอาตรงคือไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ส้นตีนอะไรทั้งนั้นอะบอกเลยดิสสดอย่างเดียวนะวัยรุ่นตอนนี้เราอยู่น่าจะอยู่หน้าร้านหมูกระทะหรือเปล่าวะเออไม่รู้ว่าพี่เข้าแมปมั่วใครรู้ช่วยบอกทีนะมันเป็นรูปหมูกระทะมาเล่นยังไงอะวัยรุ่นอันดับแรกครับไม่รู้ว่าเดินเข้าไปในในร้านก่อนนะ เออเฮ้ยมันให้ทำอะไรอะรับออเดอร์อ่าเอาแบบชีวิตเดี๋ยวขออนุญาตดูเพื่อนก่อนนะว้าวกินเท่นะวะเพื่อนเออทำไมมันกินเท่จังวะเพื่อน อันดับแรกครับไปรับจานเหรออ๋อรับจาน <laughs> เดี๋ยวนะแล้วเราเอาโต๊ะไหนอะอ๋อนี่เหรอโต๊ะไหนก็ได้นะดูทรงละ <laughs> อันดับแรกเอาจานบับโอเคมันมีหลายจานวะทำไมกูเอาหลายจานจังอ่าเอาเป็นเออเป็นอะไรดีว่ามันปรับมุมมองได้ปะมันปรับมุมมองไงวะวัยรุ่นมันปรับมุมมองไงอะแป๊บนึงนะมันปรับมุมมองไม่ได้วะใครรู้บอกพี่ด้วยนะปรับมุมมองไงอันดับแรกเลยครับผมเอาเอาเป็นเนื้อออสเตรเลียเหรอใช่ปะอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตอ่านก่อนสไลด์สลิสไลด์อะไรไม่รู้วะไปครับผมโอ้ต้องซื้อเหรอฮะไม่มีของฟรีอ๋อนี่ล่ะอันนี้น่าจะไม่ไม่ไม่ฟรีนะนี่นี่อ๋อนี่ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้นะนี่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 หมูสไลด์นะฮะโอเคอันนี้อันนี้อันนี้ของฟรีอันนี้ของฟรีอันนี้ตามอ่าตามค่าหัวแล้วเมื่อกี้มันจ่ายเพิ่มนะโอเคโอเคว้าวโอ้เต็มแล้วว่ะจะกินเยอะเกินไปเปล่าอ่าต่อไปจานที่สามครับอันนี้ตับนะเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ตับตับโอเคตับมันหมูนะมันหมูเอาไปด้วยนะอุ้ยอะไรวะอ๋อกุ้งกุ้งกุ้งนี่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 อันนี้มันหมูโอเคชิ้นเดียวพอเอ้ยมันหมูสองชิ้นเอามันได้อันเดียววะอันนี้อะไรกุ้งอ๋อเมื่อกี้ปลาหมึกนะอันนี้น่าจะกุ้งเอาเต็มเหรอโอเคเอาใหม่โอเคอันนี้อะไรอ่ะโอเคอันนี้เอ่อหมึกกรอบหมึกกรอบอ่ะฮะอันนี้อะไรวะไม่เอาไม่กินนี่เอาฮอทดอกฮอทดอกโอเคจานนี้กูจะกินหมดเปล่าวะเนี่ยอันนี้นี่เต้าหู้อันนี้นี่พี่ชอบนี่พี่ชอบโอเคอ่าอันนี้ชิ้นลาวาก็เราบังคับยากด้วยโอเคเห็ดเห็ดเห็ดออรินจี โอเคเห็ด ผักครับผักผักไม่ค่อยกินนะส่วนมากนี่นี่เห็ดเข็มเห็ดเข็ม มับไม่ใช่ผักกาดเห็ดเข็มเต็มอีกแล้วโอเคเอาแค่นี้ก่อนต่อไปน้ำจิ้ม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 เอาเป็นถ้วย นี่โหถ้วยน้ำจิ้มโคตรใหญ่ เอ่อขออนุญาตอ่านหน่อยนะฮะซุกี้โอเคซีฟู้ดนะเอาซุกี้กับซีฟู้ดนะของพี่โอเค อันนี้เอาเป็นซีฟู้ดนะ ซีฟู้ดซีฟู้ด <laughs> โอเค เสร็จ ต่อไปเอ่อ น้ำน้ำน้ำ น้ำพี่เอาน้ำมาแล้วเฮ้ยมีไข่ด้วยว่ะเอาไข่ไปด้วยนะฮะ เอาไข่ไข่อ๋อไข่โอ้ยไข่กี่ฟองแล้วเนี่ยลืมดูโอเคหลายอย่างแล้วตะเกียบ <laughs> อย่าพึ่งยังไม่ได้กินอันนี้น่าจะถ้วยน้ำเปล่า น้ำซุปเหรออันนี้อะไรน้ำซุปใช่ปะอ๋อนี่ตำโอ้ยไอติมก็มีนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมานะเอาเครื่องดื่มก่อน หรือว่ามันเต็มแล้วโอ้มันเต็มแล้วฮะมันมีหลายการหลายหลายรายการละต่อไปครับไปนั่งที่โต๊ะดูทรงแล้วนั่งโต๊ะนะ เออเป็นโต๊ะไหนดีนะของเราชอบ private private หน่อยนะ โอ้ยคุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิง <laughs> เออเอาตรงนี้ดีกว่าส่วนตัวดีนะฮะ sit down please แล้ว แล้วก็วางโอเค ไข่วางไงวะโอเคไข่วางครับ น้ำซุปวางข้างๆอันนี้วางไว้ตรงไหนดีโอ้ยหลายอย่างจัง โอ้ยอันนี้ก็มีครับอ๋อหลายจานจัดกินหมดปะวะเนี่ยคนเดียวอันนี้น้ำซุปนะฮะ น้ำซุป น้ำซุปเอาใส่ เติมเลยน้ำซุป เติมอีก อ่าอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะไว้คู่กันนะ เออ เห็นเกมแล้วกูก็หิวตามเลยไข่สองฟองเลยว่ะวัยรุ่นโอเคแล้ว เอ่อแล้ว ตอกไข่ครับ อ้าฮะ โอเคโอ้ยไข่ใส่น้ำซุปได้ด้วยว่า อ่าเอาเอามันหมูมันหมูอยู่ไหนวะมันหมูมันหมูอยู่นี่ครับมันหมู โอเค <laughs> เอาสามชั้นก่อนเอ้ยใส่ผักใส่ผักใส่ผักเอาสามชั้นก่อน โอเค ใส่ผักครับใส่ผักโอเคใส่ผักให้หมดเลย เออ <laughs> มันปรับจอไงวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตถามน้องในดิสก่อนเฮ้ยฮัลโหลอย่าบอกว่าหลับ โอ้ตายแล้ว อ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้โหซูมได้เอาแค่นี้ก็พอแล้ววัยรุ่น เอ้ยไม่ เย้หมดไปแล้วหนึ่งบาทจะบอกกูต้องจ่ายตังค์ด้วยไม่รู้อะโดอย่างเดียวครับใส่ผักก่อนครับผม <laughs> ใส่อ่าใส่เห็ดด้วยโอเคใส่เห็ด ลูกชิ้นนี่พี่ชอบชอบนะลูกชิ้นเนี่ยใส่เห็ดครับผม เห็ดเห็ด โอเค ไม่ไม่ไม่ เอาไปเอาเป็นอ่าหมูชาบูนะ อันดับแรกเลย เอาหมูชาบูให้หมดก่อน <laughs> ลูกชิ้นครับผม ลูกชิ้นต้องย่างว่ะไม่เป็นไร ย่างก็ย่าง อ่าใส่ ใส่ไหนได้ก่อนใส่ไปก่อนครับผม จิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็โซย อ่ะหือแซ่บหลาย น้ำซุปแห้งครับผม นั่งกินคนเดียวชิวๆบอกเลยแค่นั้นแหละ อ่ะย่างฮอทดอกครับผม โอเค <laughs> สุกยังวะเนี่ยหมดยังวะใส่ใส่อีกไม่ได้วะวัยรุ่น ยังไม่สุกเลย นี่ครับผม ใส่จาน กุ้ง กุ้งสุกแล้วนะฮะฮอทดอกสุกแล้ว อันนี้ก็กินได้แล้วเนี่ยมันสุกแล้ว โอ้เต็มจานเลยว่ะตอกไข่กัน ตอกไข่ไม่ได้นะ อันนี้ปูหรือเปล่าวะมันมันลวกได้นะปู เออหิวเอาสามชั้นก่อนนะฮะเอาสามชั้นให้หมด ชิลจ้าแค่นั้นแหละโหมีดนตรีเล่นด้วยนะฮะโอ้โหอย่างชิล หมูกระทะฟินฟิน โอ้โหอย่างเฟี้ยว จุกจุกบอกเลยอ้วนตับ จิ้มอีก เฮ้ยลืมตักน้ำว่ะเหมือนจะลืมตักน้ำนะ ใช่ปะ เหมือนจะลืมตักน้ำว่ะ อืมอร่อยจุง จิ้มอย่างจิ้มแล้วนะลืมดูอืมอร่อยจุงเบย อืม ฮอทดอกดิอืม กุ้งนี่ต้องชีฟู้ดเท่านั้นเลยกุ้งอ่ะ บอกเลย เอาอ้ำ อืมอร่อยจุง โอเค เบคอนเดี๋ยวเรามาเอานะฮะเดี๋ยวเราไปเอ่อ ไปเอาน้ำก่อน เอาน้ำก่อนครับผมน้ำ เอาสองขวดนะครับไอติมด้วยอ๋อนี่เราต้องเอาถ้วยก่อนนะฮะเอาไอติมโอเค เอาแค่นี้พอครับผมเดี๋ยวกินไม่หมด ไปครับไปครับไปครับยาฮูไม่ละมั้งหมูกู โอ้โหสภาพหมู เก็บก่อนครับผมโอ้ยเดี๋ยวกินพวกนี้ก่อน หมูหมดหมูหมดหมูหมด มันแข่งกินกันเหรอวะหรือยังไง กินครับผม กินครับผม กินก่อนครับผมกระทะไหม้แล้วครับตอนนี้น้ำน้ำซุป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 อยู่ไหนโอเคเติมโอ้โห เกือบไปแล้วเออกินน้ำก่อนครับผมเอาตั้งก่อนฮะ โอเค กินก่อนครับ ดื่มน้ำก่อนคอแห้งคอแห้ง โอเคน้ำ กิน อร่อยโอ้เต็มว่ะเต็มจานเลยเนี่ยตอนเนี้ยซีฟู้ดครับ กินอืมอร่อย กุ้งครับผม เอ้ยไม่ได้จิ้มเลยกูคิดกูคลิกจิ้มเมื่อกี้ น้ำซุป น้ำซุปน้ำซุปหมดอ้าวน้ำซุปหมด ไม่นะน้ำซุปหมดอ๋อไม่นะน้ำซุปหมดน้ำซุปหมดเร็ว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 น้ำซุปผมหมด น้ำซุปน้ำซุปเติมเลยครับผม เรียบร้อยครับกินต่อครับ โอเคครับ หมดแล้วนะจาน ต่อครับ รออะไรล่ะชีวิตจริงก็กินเยอะแบบนี้แหละ กินเยอะแม้กระทั่งในเกมอ่ะโอ้โหบอกเลย จิ้มแล้วก็กินโอ้โหอร่อย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เออโอ้ติดคอติดคอขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บ โอ้ยดื่มน้ำซุป <laughs> ดื่มน้ำซุป <laughs> ดื่มน้ำซุป ดื่มน้ำซุปเลยเหรอเพื่อน เหลือผักชิ้นสุดท้ายแล้ว กิน อายอยเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็กดกระดิ่งใช่ปะเขาบอกกินเสร็จแล้วให้กดกระดิ่งแต่ว่าตอนเราต้องนั่งก่อนฮะ เอาละฮะผม หลังจากที่เรากินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโคตรอิ่มเลยว่ะไปเล่นมาครับผมเราจะเสียตังค์เท่าไหร่หรือว่าเราจะไม่ได้เสียนะครับเพราะว่าครั้งแรกในชีวิตเลยนะฮะไม่ได้พกตังค์มาด้วยหรือเปล่าวะไม่ได้เอาตังค์มาด้วยนะไป เออกูโดนซ่อมแน่เลยวะ อันนี้คือรายการที่เราไม่ดีอันนี้คือสั่งกลับบ้านเหรอ Delivery อ๋อเก็บเก็บเสร็จยังอะแค่นี้เหรอ เว้ย อันนี้คืออะไรอะขออนุญาตแป๊บ อ๋อไอเวนเอ่อมีพนักงานเสิร์ฟนะโอ้โห แล้วไอเราก็ไปเดินเอาอย่างดีเลยอ่ะวัยรุ่นไม่เป็นไรครับผมอิ่มเรียบร้อยแล้วผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับว่าเอ่อมันมีพนักงานเสิร์ฟอุ้ยมีห้อง วี ไอ พี ด้วยว่ะขออนุญาตไปห้อง วี ไอ พี ได้ปะขออนุญาตนะขออนุญาตนะโอ้โหขออนุญาตนะเนี่ยมีห้องด้วยว่ะโห วี ไอ พี จัดหนุกหนาครับผมโอ้อิ่มเรียบร้อยไป กลับบ้านกันเรา <laughs> โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตอ่านโอ้โหดูดิปลอดภัยไว้ก่อนเขตก่อสร้างห้ามเข้าโอ้โห โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนานกันไปนะครับหวังว่าหวังว่าคงจะสนุกกันนะครับผมฝากร้านด้วยนะครับอ่า Bangkok Dinner มีเสื้อขายด้วยนะฮะหน้าร้าน อันนี้คือคนทำสถิติที่กินจุนะฮะ โอ้โหแชมป์ อุ้ยกินได้ป่ะ อุ้ย อ๋อกูมีตังค์เหรอฮะ กูมีตังค์เหรอ โอเคครับผมหวังว่าคงจะสนุกกันนะครับผมทุกคนฝากร้านนะครับผมเอ่อ Bangkok Dinner นะครับผมหมูกระทะลองเข้ามา enjoy กันได้ครับผมสนุกสนานครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
I need you, I need you right now. I need you right now. So don't let me, don't let me.